จากกรณีลุงพลวิภาผู้ต้องหาหมายจับของศาลจังหวัดมุกดาหารในคดีน้องชมพู่นะคะ ได้ยื่นขอการประกันตัวและศาลมุกดาหารเองเนี่ยก็มีคำสั่งที่ให้ประกันตัว
อืม
โดยมีหลักทรัพย์ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ออกข้อกำหนดหากไม่ปฏิบัติตามจะถูกเพิกถอนการประกันตัวค่ะ ด้านของนักร้องสาวอย่างหญิงลี ศรีจุมพลเองเนี่ยออกมาเล่าถึงลุงพลบอกว่า เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมปีที่แล้ว ลุงพลและทีมงานก็มาพักที่รีสอร์ทของหญิงลี ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยมารู้จักตอนที่มีทีมงานของลุงพลมาแนะนำตัวในตอนเช้า หลังจากเข้าพักได้หนึ่งคืนแล้วในวันนั้นค่ะ
อืม
จากการสอบถามก็ทราบว่าลุงพลเนี่ยจะเดินทางไปที่วัดศรีสะแรด หรือวัดหงษ์ที่ชาวบ้านรู้จักกันในนามวัดพระเจ้าใหญ่ ที่อยู่ในตำบลมะเฟือง อำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งเป็นวัดศักดิ์สิทธิ์เรื่องคำสาบานด้วย ตอนนั้นเจ้าตัวยอมรับว่ารู้สึกชื่นชม และก็ภูมิใจที่ลุงพลเนี่ยกล้าเดินทางมาสาบานที่วัดนี้ด้วย อืม
ในวันนั้นเองส่วนตัวคิดว่าลุงพลเนี่ยอาจจะเป็นแพะตามที่สื่อออนไลน์มีการวิจารณ์กันเป็นวงกว้างนะครับแล้วก็มีความเห็นใจแล้วก็อยากจะช่วยเหลือคนที่กำลังทุกข์ยากลำบากตามที่ตนเนี่ยเคยขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายแห่งเอาไว้ว่าถ้าโด่งดังมีชื่อเสียงแล้วก็จะขอถวายตนเป็นคนที่ช่วยเหลือสังคมและผู้ยากไร้เท่าที่จะทำได้
อืม
ยอมรับนะฮะว่าตอนนั้นเนี่ยตนเองลืมคิดถึงความรู้สึกของคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่จากนั้นก็ได้ติดต่อหางานให้กับลุงพลมีโอกาสได้ทำงานขึ้นเวทีร่วมกันแต่ไม่เคยขึ้นเวทีพร้อมกันนะฮะเพราะลุงพลเนี่ยยังเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่ในขณะนั้น
อืม ค่ะ
ลุงพลเนี่ยทำงานร่วมกันประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับค่าตัวเนี่ยครั้งหนึ่งเนี่ยประมาณ สองถึงสี่หมื่น บาทนะก็ถือว่าเป็นรายได้ที่ดีอะนะฮะจากการสังเกตระหว่างการทำงานกับลุงพลเนี่ยลุงพลก็มักจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับน้องชมพู่ให้ฟังบางครั้งเนี่ยก็จะไปนั่งมีอาการซึมเศร้าฮะ
อือหือ ค่ะ อืม แล้วก็ต่อมาเนี่ยตนเห็นภาพในข่าวช่วงที่ลุงพลแถลง ลุงพลระบุในข่าวว่าวันที่น้องชมพู่หายไปเป็นวันที่ตนไม่เห็นหน้าน้องชมพู่เลย
อืม
ซึ่งมันเป็นคำพูดที่สวนกับความรู้สึกของตนเองทันที เพราะว่าวันแรกที่พบกันที่รีสอร์ท ลุงพลเล่าให้ฟังค่ะ บอกว่าวันนั้นน้องชมพู่รบเร้าจะไปด้วย ถ้าพาหลานไปหลานคงจะไม่เสียชีวิต คำพูดคำนั้นทำให้ตนเนี่ยติดใจและก็ค้างคามาโดยตลอดค่ะ ซึ่งการออกมาพูดในครั้งนี้เนี่ยตนไม่ได้หวังว่าจะไปทำร้ายใคร เพราะว่าลุงพลยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ แต่ศาลยังไม่ได้ตัดสิน แต่ว่าที่พูดเนี่ยเพราะว่าไม่อยากจะมีอะไรติดค้างในใจ ถ้าไม่พูดเรื่องนี้ก็จะฝังในตัวในใจไปตลอดชีวิตนะคะ ความรู้สึกส่วนตัวยังเห็นใจลุงพลเพราะในอนาคตยังไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ